หลายต่อหลายคนเมื่อก่อนถามน้ำตาลว่าน้ำตาลเธอนับถือศาสนาอะไรอะทำไมเธอไม่เห็นไหว้พระเลยเวลาอยู่โรงเรียนหรือเวลาไปไหน ฉันเป็นคริสเตียน มั่นใจมาก แต่คำว่าคริสเตียนของเรานั้นเราสะกดไม่ถูกหรอกค่ะเพราะว่าชีวิตไม่ได้สำแดงอะไรออกมาเลย ก็คือว่าเป็นคริสโตยนั่นเองค่ะโตยแม่โตยพ่อมาแต่เกิด แล้วก็พ่อแม่เป็นผู้รับใช้ก็โตยมาอย่างนั้นอ่ะโอ้ฉันนี่มั่นใจมากหน้าที่ของพระเจ้ามีอย่างเดียวคือให้ความรอดแก่ฉันแต่เรื่องชีวิตฉันจะดำเนินเองของฉันเองเป็นอนุชนที่ดูจะเข้มแข็งมากรับใช้ทุกอย่างทั้งการประกาศทั้งการแจกใบปลิวทุกสิ่งทุกอย่างแต่การรับใช้นั้นไม่ได้ขัดเกลาให้ตัวเราเป็นคริสเตียนที่ดีได้ตามอย่างที่พระเยซูคริสต์เป็นนะคะ พอเกิดปัญหาในครอบครัวปุ๊บน้ำตาลก็เอ่อพี่น้องสามคนน้ำตาลเป็นพี่คนโตนะคะ น้ำตาลพี่คนถึงแม้ว่าน่าจะเด็กกว่าน้องนิดนึงอย่าไปเล่าอย่าไปเล่า พอบ้านมีปัญหาปุ๊บเนี่ยน้ำตาลก็เลยบอกว่าอ่าก็คือต่างคนต่างก็แยกกันไปคนละที่คนละทางน้ำตาลกับพระเจ้าจ๋า bye bye ขอออกไปหาประสบการณ์ก่อนไปโดยไม่รู้ตัวพกผ้าพกครัวเหมือนบุตรน้อยที่หลงหายออกจากบ้านไป ใช้ชีวิตเสเพลมากๆอะไรที่พระคัมภีร์ห้ามทำหมด ไม่ว่าจะเออคิดเอาเองเนาะคือไม่มีเวลาเล่าขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือชอบตัดสินพิพากษาคนอื่นอะไรที่มันไม่ตรงตามที่ใจของเราคิดน่ะเราจะพิพากษาคนนั้นไม่ดีนะเทียบกับฉันแล้วไม่ใช่ฉันเป็นคริสเตียน คือไม่ไหว้พระไม่อะไรแต่ไม่ไปโบสถ์อ่ะแล้วก็บางทีนี่เราเสเพลมากอ่ะใช้ชีวิตแบบเข้าลึกเข้าเหล่าแบบลึกมากอ่ะจนแบบชาวโลกแบบนับเราเป็นพวกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ นานๆทีตั้งแต่นั้นมาเรารู้เลยพระเจ้าเริ่มปกผ้าปกครัวตามหาเราเหมือนกัน เราไม่รู้ตัวเราปฏิเสธเพราะเราหันหันหลังให้พระเจ้าตลอดอะพระเจ้าก็ตามเราเราก็หันหลังตลอดเรียกเราไปได้ยินบ่ได้ยิน ไม่ต้องเรียกไม่ได้ยินอาจจะผ่านมาจากทางพี่น้องหลายๆคนไปเจอคริสเตียนที่เขาเป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคุณรักพระเจ้าแต่อย่ามาพูดเรื่องพระเจ้าฉันฟังตอนนี้ยังฮับบ่ได้เตื้อยังไม่เปิดใจกำลังสนุกสนานกับชีวิตเนื้อหนังของตัวเองอยู่อะไรประมาณนี้และหารู้ไหมสิ่งนั้นนำความเจ็บปวดมาให้ตัวเราเองทั้งบาดแผลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ตั้งแต่ความคิดตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยมีแต่บาดแผลโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวตัวเองคิดว่ามันสนุกอ่ะเพราะซาดิสมากเลยไอ้บาดแผลความบาปเหล่านั้น แต่รู้แต่ตัวเองไม่รู้ตัวว่าไอ้บาดแผลนั้นน่ะมันไป ข่วนอยู่บนรอยของพระวรกายของพระเยซูโดยไม่รู้ตัว พระเจ้าก็ตามหาเรียกน้ำตาเรียกน้ำตาลและโดยคำอธิษฐานของคุณแม่นะคะที่อธิษฐานมานานกว่าสิบปีสิบปีที่แม่อธิษฐานเผื่อให้ลูกๆกลับมาหาพระเจ้ามันรวมกันอีกครั้งไม่งั้นก็คงไม่มีสามน้ำวันนี้ให้อาจารย์หมอได้เรียกเพราะว่าทุกคนก็คงจะไปอยู่กันคนละที่คนละทางแบบ ตามสไตล์ของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะคำอธิษฐานเมื่อพระเจ้าเรียกเรากลับมาแล้วปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกโอ๊ยมันเหมือนบุตรน้อยที่หลงหายมากเลยปกผ้าปกครัวกลับมาหาพระเจ้าเหมือนเดิมสารภาพบาปแต่ก็มีบางอย่างที่ว่าอยู่ในระบบของ sanctification ก็คือจะต้องเผาผลาญไอ้ความไม่ดีของตัวเองบางอย่างก็อยู่ในระบบต่อไปแต่หลายๆอย่างที่ทำให้เรากลับใจได้ก็คือความรักของพระเจ้าแล้วก็การอธิษฐานของแม่เอ่อลืมบอกแม่ให้ใส่แว่นตาไปเลยแบบอายมากอายลูก แฉตัวเองนะคะ ก็คืออยากจะหนุนใจพี่ๆน้องๆทุกคนที่มีเบื้องหลังการเป็นคริสเตียนมาก่อนนะแล้วก็มีพ่อแม่เป็นผู้รับใช้ที่รักพระเจ้ามากๆให้ดูชีวิตของพี่น้ำตาลเป็นตัวอย่างหรือป้าน้ำตาลเป็นตัวอย่างนะคะ ก็อย่าหลงหายไปนานเนาะเพราะว่าเจ้าตามหาเราพระเจ้าเรียกเราเราก็อาจจะไม่ได้ยินตรงนั้นเพราะว่าเราฟังตัวเราเองมากกว่านะคะโอเคค่ะ
แม้เขาเป็นคริสเตียนเขาก็ยังทำอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาอยู่เอาแบ่งปันหน่อย
ว่าแล้วอ่ะ ถ้าใครได้เห็น คิว ที ที่อาจารย์หมอแบ่งปันไอ้ตรงด้านหน้าจะรู้เลยเอ๊ะเป็นใคร น้ำตาลเองค่ะเป็นคนที่ชอบดูหนังผีเป็นชีวิตจิตใจหนังผีคือชีวิตของฉันฉันจะดูทุกรูปแบบ คือดูได้อรรถรสต้องปิดไฟแล้วก็ปิดผ้าม่านปิดหน้าต่างดูอย่างนั้นคนเดียวด้วยแล้วก็ดูไม่เท่าไหร่นะคะจะชอบซื้อหนังผีเออซื้อหนังสือผีทุกอย่างทั้งผีนั่นผีนี่มานะคะเป็นคอลเลกชันเลยแล้วก็นั่งอ่านอ่านยิ่งกว่าพระคัมภีร์พระคัมภีร์เล่มนี้ยังอ่านไม่จบเลยหนังผีอ่านแล้วเป็นร้อยเล่ม แล้วก็เรื่องลัดดาแลนด์นี่เองทำให้กลับใจเพราะว่า ก่อนหน้านี้อาจารย์หมอมี คิว ที คิว ที ของปีที่ผ่านมาถ้าใครมีคอลเลกชันจะดูประมาณราวๆเดือนมิถุนายนนะเดี๋ยวกลับไปเปิดดูเองนะคะทำให้น้ำตาลกลับใจตรงนี้ได้ ลัดดาแลนด์นะคะพอขึ้นมาเป็นเป็นตัวอย่างหนังปุ๊บโอ้ย ต้องดูหน่อยแล้วมันอันหยังนี่นะเอาเรื่องจริงมาสร้างภูมิใจแต่เจียงใหม่นี่นะยังมีเรื่องให้เล่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปดูตัวอย่างหนังลัดดาแลนด์ดูตัวอย่างเออมันถ้าจะสนุกดีเนาะเออกล้องกับอะไรนะกล้องกับป๊อปเล่นอะไรอย่างเงี้ย ดูตัวอย่างมัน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 ไม่ทันใจมันต้องเข้าไปดูหนังจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอีกนิดนึงนะขออีกหน่อยนึงเถอะอยากดูอะไรอย่างเงี้ยทั้งท่านที่อาจารย์หมอก็เคยแบบสอนแล้วว่าเนี่ยอย่าไปเปิดดอเวย์ตรงนี้นะเงี้ยพระเจ้าแบบอยากให้เราแบบสนใจพระเจ้ามากกว่าในเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเตื้อเดียวบ่ได้นะขอทำเตื้อเดียวนะ ก็เข้าไปดูดูไปดูมาขอบคุณพระเจ้าที่ดูไปถึงกลางเรื่อง จอมันมืดไปแบบแปลกๆมากก็เลยโหเสียดายขนาดเลยบ่ได้เลยต้องไปหาแผ่นมาดูอะไรเงี้ยดูมันไปเตอะมันเป็นเรื่องจริงเรื่องเล่าเราไม่เชื่ออะไรก็บอกตัวเองตลอดเลยหาข้ออ้างหาข้ออ้าง หลังจากนั้นกลางคืนเอาแล้วตาค้างนอนไม่หลับ เริ่มรู้สึกแปลกๆกับตัวเองเอ๊ะดูหนังผีมามันก็สนุกนะนอนไม่หลับก็สนุกดีอะไรเงี้ยบางทีเราจินตนาการของเราไปโอ้มันคงเป็นอย่างนี้จบอย่างนี้อะไรอย่างนี้เนาะกลายเป็นว่าเราเปิดประตูบาปให้ตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัววันนั้นทั้งคืนนอนผวาแบบขนลุกสู้สู้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มานึกถึงคำพูดหนึ่งที่บอกว่าถ้าเรา อธิษฐานเรียกพระเจ้าพระเจ้าก็จะมาอยู่ใกล้เราถูกไหมคะ แต่ถ้าเราดูหนังผีสนใจฝักใฝ่เรื่องผีผีก็จะมาอยู่ใกล้เรา เอาอย่างใดนี่โอ้พระเจ้าลูกยังใดดีอะลูกนอนไม่หลับแล้วมันนี่มันตีหนึ่งแล้วลูกยังตาค้างอยู่เลย ก็เลยว่าโอ้กลับอกกลับใจตรงนี้ละทีนี้แต่แต่ละลูกจะไม่ดูละหนังผีก็เลยมาเป็นพยานในกลุ่มของอาจารย์หมอและคิวทีก็ได้บอกไว้เมื่อเดือนมิถุนาเหมือนกันทำให้เรากลับใจใหม่ก็คือว่าให้เราฝักใฝ่ในเรื่องพระเจ้ามากๆแล้วพระเจ้าจะมาอยู่ใกล้เราเนาะพระพรพระเจ้าก็จะมีกับเรามากมายทำให้น้ำตาลแบบกลับใจตรงนี้ได้แต่ก็ยังมีอีกนิดนึงอีกนิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอย่างตอนนี้หนังล่าสุดมาละเที่ยวบินมรณะสี่ศูนย์เจ็ด โอ้ย ต้องตึงตัวเองต้องตึงตัวเองละอะไรเนี่ยไม่ได้แล้วต้องตึงตัวเองเนาะไม่ดูเด็ดขาดสัญญากับพระเจ้าละ มันก็ยังมีล่อๆเข้ามาอยู่ก็คือมีตัวอย่างหนังให้ดูสรยุทธชมเปาะและเยี่ยมมากหนังเรื่องนี้อืมเยี่ยมจริงเนาะอย่างเงี้ยเราก็กินข้าวไม่ได้ดูตัวอย่างหนังไปด้วยแต่ดูตัวอย่างหนังไปแล้วแต่งหาว่าเออมันมาดูอยากแต่ดูตัวหนังหนังไปแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของรัฐลัดดาแลนด์นี่เองจริงๆก็ คือคือกลับใจตรงนี้แต่ก็ยังก็บอกอาจารย์หมอยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์หมอมันกำลังอยู่ในระบบเผาผลาญอยู่อะค่ะ
เอเมนขอบคุณมากครับพี่น้องครับเห็นไหม ชีวิตคริสเตียนเราต้องต่อสู้ด้วยใช่ไหมและขอบคุณพระเจ้า โดยความตายของพระเยซูในการฟื้นขึ้นพระชนของพระเยซูเราจะมีชัยชนะเอเมนนะครับ เอเมนเนาะน้ำตาลเนาะ <laughs>